และในวันนี้เนี่ยผมพี่ก็จะมาทำภารกิจดับฝันที่พวก EGO ที่ไม่ชอบส่งบอลให้กับเพื่อนนี่ครับผมโดยตัวที่เราจะใช้ในวันนี้ก็คือมิคาเอล Kaiser ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ไลด้วย Barber Shop บริการเติมครบวงจร พร้อมทั้งรับกด game pass และผลปีศาจถาวร มาพร้อมกับไก่ตันสุดตึง ทั้ง bloxfruits และ King Legacy ยังไม่หมด ไอ ดี ไก่เงินไก่เบ็ด map Fisch เขาก็มี ประหยัดรวดเร็วทันใจ ลองแวะดูได้ที่ปักหมุดคอมเมนต์เลย อ้าวโอเคครับผม โอ้โห มาถึงก็โดนไปแล้วสองลูกอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวเราจะลองดูว่าเขาจะส่งบอลให้เราไหมอ่า ไปเลยสุดรอ เฮ้ยเขาส่งบอลให้เพื่อนด้วยครับผม มาดูว่าเขาจะส่งให้เราไหม เฮ้ย โอ้โห นินจาว่ะ นินจาว่าไง เอามัวแต่กดท่าอะไม่ยิงกันที ส่ง เอาไม่น่าทันครับผมลูกนี้ ง้างแล้วชาร์จ เรียบร้อย ส่งไหมน้อง ส่งไหมสุดรอ เอาส่งว่ะเฮ้ยคนหนุ่มคนนี้ มาดิ ติดยัดเลย จงคุกเข่าซะ พวกบุร็อก อ่า มาดิ ลากคอมา <laughs> เออเอานี่ไปกินไอ้พวกกี้แพ้ เยี่ย เฮ้ยโอ้มันเซฟได้เฮ้ยเดี๋ยวนะโอ้โห สวยแล้วครับผม อ้าวสวยดิอย่างนี้ เฮ้ยเซฟได้ว่ะ เชี่ยประตูอย่างตึงอ่ะ เฮ้ยดีเยี่ยมหุย ยิงเลยครับผมลูกนี้เซิร์ชโอ้โห เต็มประตูครับนะ ว้าว เรียบร้อยครับ หูดอกไปไหนเยอะแยะ อย่าดอเยอะได้ดอเนอะอย่าดอ
He chose me. Uh, backspin? He chose to pass to Kaiser instead. Kaiser Impact! Madness! Go.
เยอะยิงอย่างนี้เลยเป็นไง <laughs> เลี้ยงอยู่นั่นแหละไม่ส่งที <laughs> ได้หนึ่งลูกแล้วว่ะแต่ว่าเราน่าจะแพ้นะนี่เฮ้ยโดนนำสี่ลูกใจเย็นใจเย็นเราเราต้องทำได้ครับผม โอ้ยิงอย่างนี้เลยเหรอ อ้าวไม่ทันครับเปิดโฟวิ่งอะไรอย่างนี้
Yeah, boy.
เฮ้ย โอ้โหอะไรอ่ะ ไม่เข้าหรอก โอ้ยยิงเลยเหรอโอ้โหยังเข้าอยู่ครับผมตามมาตีๆครับผมเลยอีกลูกเดียวเราจะตีเสมอได้ เฮ้ยเฮ้ยเลี้ยงมาแล้วเขาเลี้ยงมาแล้วครับผมรอยิงได้เลยเอ้าแต่โดนผลักล้มก่อนไม่ส่งสักที โอ้ทีมฝั่งตรงข้ามอยู่กันเต็มเลยครับ เอาเลยครับ โอ้โหสกัดไม่ได้นะนี่ อ้าวสวย เอาแล้วมันสกัดคืน ย่าเซฟสวย เฮ้ยมันยิงอีกแล้วอ่ะเชี่ย ทันหรือเปล่าวะ ไม่ทันอ้าวสวย มาดิ อ้าวเพื่อนเราได้บอลครับ รอขึ้นหน้าเลย อย่าเสียบอลก็พอส่งออกพื้นที่ที่ไม่มีคนเนาะโอ้โหโดนเสียบอลไปอีกแล้ว เสียบอลง่ายจังอ่ะมันชอบเลี้ยงกัน มามาฝั่งนี้เดี๋ยวพี่ไปเอง หืมยิงไปไหน
Yeah, boy.
เฮ้ย เอ้า กูโดนแย่งเหรอ เข้าหรือเปล่า เออไอ้นี่อีกแล้วโดนผลักโอ้โหมือประตูแน่นจัด ยิงได้เปล่า โอ้โหรอบนี้แพ้ไปครับ อ่ะมาดับฝันด้วยพวกนี้เรามันจะส่งบอลให้เราหรือเปล่าเดี๋ยวคอยดูคอยดูไปแล้วครับผมไปแล้วครับผม ไปแล้วครับผม ไปแล้วครับผมลูกนี้ ยิงเบาๆก็ได้นะนี่ ไม่ต้องใช้ skill <laughs> อ่ะฝั่งนั้นต้องได้บอลนะครับ เอาแล้ว นี่คุณนิกามินี่มันต้องมีตัวตัดเกมแบบนี้นะครับผม มาดูกันว่าเขาจะส่งเราหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยโล่งๆอย่างนี้ส่งไหม ยิงเลยครับผมมี skill อ่าโอเค ไม่มี skill แล้วจะไปไง อู้ยิงเลยเออ อู้ติดเซฟอืมส่งหรือเปล่าลูกนี้ อ้าวได้เลยอย่างนี้ ยิงธรรมดา <laughs> เฮ้ยเฮ้ย อ้าวโดนเสียบหัวแตกไปครับผม ไปแล้วผมเปิดโฟวิ่งแล้วจังหวะนี้อ้าวฝั่งตรงข้ามไม่ไม่แย่งเลยเหรอ
Easy.
เรียบร้อยเขามี skill นะไปไงไปเข้า สไลด์แล้วเหรอเอ้าเหี้ยเสียบไม่โดนว่ะ เอาโดนสกัดครับผมเอาโดนแย่งบอลครับลูกนี้ยังไงขอดูดบอลดิ เฮ้ย เอามานี่เดี๋ยวยิงเอง เฮ้ยไม่เข้าเฉยเฮ้ยเกินไปประตูเหินมารับเลยนะผม กูแย่งยิงเลย โอ้โหขนาดแย่งยิงไอ้นี่เฮ้ย เชื่อไม่เข้าอ่ะ มาแล้วไง จงคุกเข่าซะไอ้พวกบูร็อก นี่ ซัดเลยไม่รอติดพื้นหรือเปล่า เฮ้ยไม่ติดพื้นอ่ะแต่ว่าเล็งไม่ตรงประตู เปิดโฟแล้วครับเปิดโฟแล้วครับ แม็กนัท โบ เอ เอาไม่เข้า เฮีย ไหนเฮ้ยมาแล้วนี่ไงกูแย่งเลย กูแย่งยิงเลย เรียบร้อยโยโย เรียบร้อยครับผมห้าศูนย์ไปเลยทีเดียว มาผมอันนี้แมตช์ใหม่ละ มาดูกันว่าแมตช์นี้เราจะเจอพวก EGO หรือเปล่านะ อ่าแต่ว่าพี่ที่เป็นกองหน้านะ <laughs> เฮ้ยอันนี้เชิงนาว่ะเฮ้ยส่งด้วยว่ะมาด้วยกันแน่เลยอ่ะ อ้าวโดนสกัดสวย ต้องรีบส่งนะส่งหรือเปล่า โอ้มันไม่ส่งอ่ะมันจะดอกข้ามหัวอย่างเดียวเลย กูยิงเลย <laughs> วิ่งประตูรับได้ว่ะสวยแล้ว โอ้โหเรียบร้อยไหมง้างแล้วลูกนี้ เอาละครับผม เอาดิ เอาดิ <laughs> นี่กูแย่งจริงเลย ไม่อยากเข้าเลยครับผมต้องรอปิดตัวนี้ อ้าวสวย ซัดเลยเหรอ เฮ้ย เอามันใช้บั๊กดีกว่า เฮ้ย นี่กูดูดบอลเลย dribble ได้สองรอบ เฮ้ย เอาโดนแย่งเฉยเอาอะไรวะ เรียบร้อย มาดิ มาดิ โอ้โห นี่ มันคือแผน อย่าลืมนะครับผมถ้าน้องมองหา game pass map Blue Lock Rivals แนะนำร้าน Bubble Shop ได้เลยครับ game pass เสี่ยงทำประตู เริ่มต้นที่ สามสิบ บาท แวะดูก่อนลิงก์ปักหมุดคอมเมนต์เลย โอ้โห dribble แล้ววิ่งว่ะ dribble แล้ว dash เรียบร้อยลูกนี้ มาดูว่าแมตช์นี้จะมีคนที่ไม่ส่งให้เราหรือเปล่านะ จะไปไหน โอ้โหเซฟได้ป่ะ เฮียเพื่อนเอาเรื่องจัดส่งออกข้างมาน้องเออ นั่นแหละ ส่ง เป็นไงเราไม่ EGO นะอ่าเป็นไง เรียบร้อยดิจังหวะนี้กูยิงเลย
Finally took your eyes off the prize, you gold-toothed shithead.
<laughs> มันคือแผนมันคือแผน สกัดเสียบ เสียบสองได้หรือเปล่าเออถ้าเสียบสองไม่ได้เสียบสามไป เฮ้ยโอ้โหเซฟได้เฉย เอาลองใหม่เหรอ เฮ้ย เชี่ยมันแย่งบอลจากเท้ากูเฮียมันเล่น kaiser เหมือนกันนี่หว่าแต่ว่าเอาไอ้นี่ยิงอีกแล้ว โอ้โหไอ้นั่นก็แย่งเพื่อนเหมือนกันว่ะมาเรามีคู่แข่งแล้วเนาะ เฮียเรามีคู่แข่งแล้วว่ะอ้าวโดนแย่งครับเตะทิ้งเลยเหรอเตะทิ้งเลยเหรอโอ้ไม่ได้บอลว่ะต้องรอให้เพื่อนได้บอลก่อน ต้องรอให้เพื่อนได้บอลครับเฮ้ยอ้าวกูได้เองนี่ว่ะ นี่กูยิงเองเลย ไคเซอร์ impact เว้ย ได้บอลแล้วยิงเลย เฮ้ยมันวิ่งมาจากหน้าประตูมันเลยเหรอเกินไปเปล่าหนุ่ม เปิดโฟเปิดโฟแล้วยังไงงัดขึ้นโอ้โหดอกบอลข้ามหัวเข้าเลย ครับ โอ้โหยิงเลยเหรอ เชี่ยเข้าเลยอ่ะเราต้องแย่งบอลให้ได้ ฉันต้องเป็นตัวเอกของแมตช์นี้ นี่ไงโอ้โหเสียบไม่ได้สักตัว เอาโดน เฮ้ยเกือบส่งหรือเปล่ากูอันตีมั้งดิ
Assistència de Xavi més cap a la dreta per Messi, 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 immens Messi,
ไคเซอร์ impact
encara Messi, encara Messi.
ว้าวไม่เข้าเฉยโอ้โหไม่ได้ว่ะ โดนแย่งก่อนครับซอมบี้แดดซอมบี้แดดอะไรไง ขอบอลเว้ย ขอบอลแล้วยิง โอ้โห อุตส่าห์แย่งมาได้ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหเรียบร้อย เฮ้ย อ้าวลูกนี้เสร็จเลยถ้ามันถึงบอลกูรอยิงกูรอยิง ไม่เข้าดิอ่ะ วัดเชี่ยไม่เข้าเฉย นี่ไปไหน เอาแล้ว เฮ้ย อ่ะทำไมโดนยิงเข้าอ่ะ เรียบร้อยเหมือนจะทำบั๊กนะเมื่อกี้ อ่าผม แมทถัดมาครับอ้าวเพื่อนเราได้บอล เอาได้บอลอย่างนี้ก็สวยดิ เอาซอมบี้แดดซอมบี้แดดเหรอเนี่ย โอ้โห ยิงติดต้องออกข้างๆหน่อยแล้วอ่ะเรียบร้อยไหมลูกนี้หนึ่งหนึ่งกับมุมประตู มุมประตูออกมาปิดมุมไหมอ้าวสวย ยิงหลอกแต่พลาดไปนะผม ไปแล้วจังหวะนี้ ยิงเลยแล้วกันยิงเลยแล้วกัน ไปดิ เอาส่งให้เอาไป เอาส่งพลาดเหรอ เอาไม่พลาดดิเอาโดนแย่งแล้ว ง้างแล้วครับ มึงง้างยิงเหรอ เอามันก็มี kaiser ไปเลย ฉันจะคอยสนับสนุนนายเองฉันจะคอย ฉันจะคอยสนับสนุนนายเอง What? เฮ้ย สวยแล้วครับผมเหินอย่างนี้เรียบร้อยเลย ขอแย่งเพื่อนหน่อยดิ มันไม่ส่งอ่ะ เฮ้ยชนคาน โอ้โหชนคานเฉย เรียบร้อย จังหวะนี้เรียบร้อย นั่นแหละมันก็แค่นั้น ดูดบอลไหมอ้าวดูดไม่ได้ง้างขึ้นมาจังหวะนี้ส่งให้เพื่อนหรือเปล่า โอ้โห ประตูโดดก่อน สวยนะครับ ส่งไหม โอ้โหเพื่อนเราอ้าวเพื่อนเราแย่งได้ว่ะ ขอยิง ยิงยิงโอ้โหไกลไปหน่อย ไหนเอ่ย เฮ้ย ส่งเหรอ dribble แล้วก็ยิง
Me. He transcended all of us.
Kaiser Impact เรียบร้อย สวยนะครับ สวยนะครับหนึ่งหนึ่งกับผู้รักษาประตูยังไง ยิงลูกนี้ โอ้โห เรียบร้อยครับ เฮ้ย โอ้โห เพื่อนเราวิ่งเร็วจัด เพื่อนเรา เพื่อนเรางัดเบาๆเรียบร้อยเลย เฮ้ย เฮ้ย ไม่เข้าหรอก เชี่ยเข้าเฉย
Assistència de Xavi més cap a dreta per Messi, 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 i més Messi.
อ้าว สวยดิ ส่งให้เพื่อน ครับลูกนี้
He chose me. Uh, backspin? He chose to pass to Kaiser instead. Kaiser Impact! Madness! Go.
แล้วเราก็ยิงเอง <laughs> ยังไม่หมดเวลาครับ สกัด อุ้ย สกัดบอลหายเลยวันนี้ ขอบอลแล้วกันนะ เรียบร้อย <laughs> กูว่าไม่ใช่มาดับฝันแล้วกูว่าแย่งเขามากกว่าว่ะ นี่หุยโอ้โห ไปแล้วครับอุ้ย skill B ไม่มา เอาเรียบร้อยเข้าอยู่ดีอ้าวชนะครับผมเรียบร้อย มาผมแมตช์ถัดมานะเมื่อดูกันว่าจะมีใคร egoist หรือเปล่านะผมอ้าวพี่เป็นกองหน้าว่ะ สวย ทักทายด้วย Kaiser Impact เรียบร้อย dash มายิงเขาเรียก dash มายิง เอา dribble dribble แล้วค้างอะดิ dribble แล้วค้างอะดิ เฮ้ยจับได้เฉย มาดิ เฮ้ย ไม่เข้าได้ไง
Me. He transcended all of us.
เรียบร้อยเอาที่เผลอไปดิ เลี้ยงเดี่ยวมาแล้วครับเหมือนว่าฝั่งตรงข้ามยังไม่มีครับ โอ้ อืมเรียบร้อยเซฟได้ว่ะเฮ้ย มาเองว่ะเบคอนมาเองว่ะ
Per Xavi, assistència de Xavi més cap a la dreta per Messi, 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 Messi.
เรียบร้อยจ่อๆเลย <laughs> สวยละ งัดลูกนี้โอ้โหกระโดดผิดทาง เรียบร้อยไหม เออจ่อๆหน้าประตูเรียบร้อยชนะไปครับผมไปครับผมแมตช์ถัดมาโอ้เข้ามาโดนสี่สี่แล้วว่ะ โอ้ อิซากิ meta vision ว่ะ โอ้โหไม่ทัน เรียบร้อยเลยลูกนี้ ไปแล้วเบคอนไปแล้ว อย่าลีลาเบคอน เบคอนอย่าลีลา นั่นแหละมันก็แค่นั้น วางบอมขึ้นมา เอาหมดเวลา meta vision เลยไปแล้วครับผม ซัดนะลูกนี้ เข้าเลยเหรอ รอส่งดีกว่า ยิงเลยแล้วกันเลย <laughs> ทีเผลอทีเผลอ นี่ โอ้เซฟได้สวยน้อง เอาไปยิงติดเขา เบคอนไม่ส่งว่ะ ไอ้ Kaiser Impact ยิงเลย ได้เปล่ายิงได้ไหม เอาส่งว่ะ เรียบร้อย เออซัดเลย โอ้ยไม่ทันนะผม ไปแล้ว หืม พี่อะสองแดดว่ะ เนี่ยเบคอนมันก็เล่นเป็นนี่หว่า เรียบร้อยยิงแบบนิ่มๆ อ้าวสวยดิ ไอ้เลยอิมแพค <laughs> เรียบร้อยออกกันหมดนะผมเฮียโหชิบหาย